สวัสดีครับ ช่อง BallkodPeak ช่วงเล่าเรื่องผี เรื่องนี้ที่จะเล่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์จริงที่เกิดขึ้น ของผมเองณ ปี 2020 ผมได้รับโทรศัพท์จากประเทศอเมริกา ผมรับโทรศัพท์ ปลายสายนั้นเป็นพี่สาวผม ชื่อเป่าเป้ ได้โทรมาปรึกษา ว่า รู้จักพระหรืออาจารย์เก่งๆที่เมืองไทยไหม ผมก็บอกว่า มีปัญหาอะไรเหรอถึงจะต้องรู้จักพระหรืออาจารย์เก่งๆ เพราะเราได้ฟังเรื่องแบบนี้เราก็ตกใจเพราะคุณมาอยู่อเมริกา จะมาถาม เรื่องเกี่ยวกับทางไสยศาสตร์ทางความเชื่อมันก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่ เป่าเป้ก็บอกว่า เดี๋ยวพี่จะกลับไปเมืองไทยแล้ว มารอรับพี่ที่สนามบินนะ พี่จะไปกับลูกแล้วก็เพื่อน เราก็โอเคตกลง พอถึงวันที่เป่าเป้เดินทางกลับมาประเทศไทย เราก็ไปรอรับที่สนามบิน ช่วงนั้นเป็นไฟล์ค่ำที่เราไปรอรับ ขณะนั้นเองที่ เรารออยู่เราก็เหลือบมองไปเห็นเป่าเป้และลูกชายกำลังเดินมา แล้วก็พร้อมเพื่อนผู้ชายอีก2คน คนหนึ่งคนมีอายุประมาณสัก70อีกคนหนึ่งประมาณสัก50กว่าๆ เดินมา เมื่อเดินมาถึงสนามบิน เราก็ดีใจที่เราเจอพี่สาวก็เลยเดินเข้าไปกอดพี่สาวกับหลาน พี่สาวก็แนะนำว่า อันนี้ เพื่อนที่มาด้วย ชื่อ โจเซฟ เราก็โอเค shake hand แต่เราก็แปลกใจนะทำไมไม่แนะนำเพื่อนอีกคนให้รู้จัก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าผู้ชายคนนั้นก็เดินผ่านไปหรือเราอาจจะเข้าใจผิดว่าเขามาด้วยกันเพราะว่าตอนที่ลงจากไฟเครื่องบินมันก็มีคนเยอะนะ หลังจากนั้นเราก็คุยพี่สาว พี่สาวเราก็นั่ง รถ ที่ เรียกผ่านแอปพลิเคชัน แล้วกลับไปพักที่บ้านส่วนเราก็ขับกับรถเรากลับบ้านเองยังไม่ได้คุยอะไรกัน พี่สาวก็เลยบอกว่าโทรมาหาเราเมื่อตอนเช้าบอกว่า เย็นเนี้ยขออีกวันหนึ่งนะครับเย็นเนี้ย นัดเจอกันร้านอาหาร แถวธรรมศาสตร์ได้ไหม เราก็บอกว่าได้สิ เจอกันที่ธรรมศาสตร์ได้ เราก็เดินทางด้วยรถส่วนตัวไปที่ร้านอาหารย่านท่าพระจันทร์ย่านธรรมศาสตร์ เราจอดรถช้าเราก็เลยไปถึงร้านอาหารค่อนข้างช้านิดหนึ่งขณะที่เราเดินไปร้านอาหารนั้น เราก็ เห็นเพื่อนของพี่สาวเราเดินอยู่ เราก็เลยเดินเข้าไปทัก แต่เหมือนเขาไม่ได้ยิน เขาก็เดินไป เราก็เลยเดินเข้าไปในร้านอาหาร พอเข้าไปในร้านอาหารเราก็เห็นพี่สาวเรากับ โจเซฟนั่งอยู่แล้วก็หลาน เราบอกตะกี้เห็นเพื่อนอีกคนนึงอ่ะ ชื่ออะไรอ่ะไม่เห็นแนะนำให้รู้จักเลยเห็นที่สนามบินด้วย เขาก็พูดว่าอ๋อก็ที่จะมาคุยอ่ะก็เรื่องของคนที่เธอเห็นนั่นแหละ อ้าวเราบอกว่าอ้าวเล่ามาเลยมีเรื่องอะไร แล้วพี่เป่าเป้บอกว่ากินข้าวก่อนเถอะเดี๋ยวมัน จะหมดสนุกกินข้าวเรียบร้อยก่อนหลังจากที่เรากินข้าวเรียบร้อยเสร็จแล้ว เป่าเป้ก็เริ่มเรื่อง แนะนำให้ฟังว่าโจเซฟคือหมอ ที่โรงพยาบาลที่ประเทศอเมริกาที่พี่สาวเราทำงานด้วย โจเซฟ เป็นคนที่มีฐานะค่อนข้างร่ำรวย แต่ปัจจุบันโจเซฟ โดนฟ้องล้มละลายแทบไม่เหลือเงินเลย เราก็เริ่มชักงงๆว่ามันคืออะไรหรอ พี่สาวบอกว่า ในเมืองในต่างประเทศที่แคลิฟอร์เนียหลายๆคนรู้จักโจเซฟเพราะโจเซฟอยู่กับสังคมคนไทยที่นั่น โจเซฟมีค่ายมวยแล้วนักมวยดังๆในประเทศไทยหลายคนรู้จักโจเซฟ โจเซฟเป็นคนที่รวยมากเรียกว่ามีเงินระดับพันล้านเลยทีเดียว แต่มันเกิดความพลิกผันของชีวิตโจเซฟ มีอยู่วันหนึ่ง เป่าเป้กับลินดาลินดานี่เป็นพยาบาลคนอินเดียที่ทำงานอยู่ที่ประเทศอเมริกานะครับ กำลังดูคนไข้ชายวัย70คนหนึ่ง ซึ่งนอนอยู่ มีอาการ ค่อนข้างโคม่าคือ pulse drop ต่ำลงเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือใกล้จะเสียแล้ว ขณะนั้นเอง ลินดากับเป่าเป้ก็เลยโทรศัพท์ไปตามหมอโจเซฟซึ่งเป็นหมอเจ้าของไข้ขึ้นมา ขณะที่โจเซฟกำลังเดินมาถึงเตียง ช่วงนั้นเป็นเวลาช่วง ใกล้เที่ยง รถเข็นอาหารก็ขึ้นมา แล้วนำอาหารมาวางให้ คนไข้คนนี้ชื่อโจรนะครับโจรภาษาไทยเฮ้ยไม่ใช่โจรภาษาอังกฤษไม่ใช่ภาษาไทยนะครับ ก็วางให้โจร ขณะที่อาหารวางอยู่นั้น โจรก็เสียชีวิต โดยที่ยังไม่ได้ทานอาหาร หมอโจเซฟเดินมาพอดี นางพยาบาลเป่าเป้และลินดาก็รายงานว่าคนไข้เสียแล้วเพิ่งเสียเมื่อกี้นะที่หมอเดินมาหมอก็เลยลองตรวจคนไข้ดูปรากฏว่าคนไข้ก็ไม่มีชีพจรแล้ว เมื่อไม่มีชีพจรแล้วขณะที่ลินดากำลัง แต่งตัวกำลังจัดงานกำลังทำงานบางอย่างเกี่ยวกับงานการพยาบาลให้คนไข้อยู่ หมอโจเซฟ ก็หยิบจานข้าวที่อยู่ ข้างตัวคนไข้ขึ้นมากินนางพยาบาลลินดาตกใจร้อง ยูหยุดยูหยุด หมอโจเซฟบอกว่าทำไม คนอินเดียเขาถือ หมอจะกินข้าวของคนตายไม่ได้ ไอหิวไอไม่ถือ ไอจะนั่งกิน หมายถึงว่า กินไม่ได้ไม่สนฉันจะกินคนอินเดียเขาถือนะหมอไม่สน ด้วยความดื้อรั้นและเชื่อในวิทยาศาสตร์ หมอก็กินข้าวของ คนไข้ ที่เสียชีวิตไปแล้วแต่คนไข้ยังไม่ได้ทานข้าวเนี่ยคือข้าวเพิ่งมานะครับจนกินจนหมดเลย อร่อยมาก เขายังพูดด้วยซ้ำว่าข้าวคนตายเนี่ยมันอร่อยเว้ย แล้วก็วางจานแล้วก็เดินไป หลังจากนั้น ชีวิตหมอจากเป็นนักธุรกิจใหญ่โตทำอาหารเสริม มีผลิตภัณฑ์ของตัวเอง ก็เริ่มโดนจากภรรยาฟ้อง โดน ผู้ร่วมหุ้นทางธุรกิจถอนตัว โดนโกง จากมีเงินพันล้านเมื่อโดนฟ้องแล้วก็เหลือน้อยลงน้อยลงแถมจะมาโดนโกงอีกกระทั่งหมอเริ่มไม่มีเงิน หมอก็เลยมาถามลินดาว่า ลินดา เธอยังเป็นเพื่อนฉันอยู่ไหม ถามเป่าเป้ว่าเธอยังเป็นเพื่อนฉันอยู่ไหม เป่าเป้กับลินดาเขาบอกว่าก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่เงินไม่ใช่ตัววัด ฉันมีเรื่องเล่า ฉันอยากจะปรึกษาเธอสองคน เป่าเป้เป็นคนไทยใช่ไหม ฉันเคยได้ยินว่าคนไทยมีศาสนาพุทธ ที่เข้มแข็งฝรั่งใช้คำว่าเข้มแข็งนะครับเข้มแข็งและศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม เป่าเป้บอกว่าใช่ แต่ไออะเข้าศาสนาไออะเป็นคนคริสต์แล้ว ลินดาก็บอกว่า ฉัน เป็นฮินดู โจเซฟบอกว่าเป่าเป้กับลินดาจำได้ไหม คนไข้ที่ชื่อโจนอะ ลินดาบอกว่าจำได้ เป่าเป้บอกจำได้ ฉันมีความรู้สึกว่าเขาตามฉัน ฉันนอนอยู่ ฉันเหมือนว่ามีคนเนี่ยมาอยู่ข้างฉัน เวลาฉันกินข้าว ฉันก็เหมือนกินไม่อิ่มเหมือนมีคนมาแย่งกินข้าวฉัน ลินดาบอกว่าเขาฉันเตือนหมอแล้วไง บอกแล้วอย่ากินข้าวของคนตาย แล้วท่านทำอะไร ก็ไม่ดีเลย เศรษฐกิจ เรื่องเงินเรื่องงานบริหารงาน งานส่วนตัวของฉัน พังไปหมด ล้มเหลวไปหมด ฉันก็บอกหมอแล้วว่าเขาคนไทยเขาถือไอ้คนอินเดียเขาถือเรื่องนี้หมอไม่ควรทำแบบนั้น นั่นแหละ ฉันอยากให้ลินดา กับเป่าเป้ช่วยฉันหน่อยได้ไหม ฉันอยากแก้ปัญหาเรื่องนี้ ฉันเชื่อว่า สิ่งเหล่านี้แหละที่ทำให้ฉันต้องเกิดความวุ่นวายในชีวิต เป่าเป้ก็ถามว่าแล้วหมอเห็นเขายังไงบอกผมไม่ได้กลัวนะผีแต่ฉันเห็นเขา ฉันกินข้าวไม่อิ่มเวลากินอะไรก็ไม่เคยอิ่มเลย บางครั้งจานข้าวมันดังที่บ้านคือเวลาฉันนอน มันเป็นความเครียดนะ แต่เราไม่ได้กลัว แล้วหมอ จะทำยังไงฉันอยากให้เธอสองคนที่ฉันเชื่อใจและอยู่ในเหตุการณ์วันนั้น ช่วยฉัน พาฉันไปหานักบวชหน่อย นักบวชที่ประเทศไทยเหรอหรือประเทศอินเดียปูเป้กับลินดาถาม เป่าเป้กับลินดาถาม บอกว่า เราลองไปที่นี่ก่อนไหม ที่โบสถ์ที่แคลิฟอร์เนีย ไม่ใช่โบสถ์ไทยนะครับ ได้ ลินดาเป่าเป้พาโจเซฟไป เพราะโจเซฟคิดว่าตัวเองอ่ะ ถูกผีสิงคือกินก็ไม่อิ่มเหมือนตัวเอง ต้องกินข้าวเยอะปกติคือกินเคยกินจานเดียวอิ่มต้องกิน 3-4 จาน แล้วก็มีความรู้สึกว่ามีคนติดตามอยู่ตลอดเวลา โดยโจเซฟบอกว่าตัวเองอ่ะได้ไปหาหมอจิตเวชแล้วหมอจิตเวชก็คือยังขำๆแต่ตัวเองเชื่อว่าเขาไม่ได้เป็นจิตเวช เขาแค่เป็นความเครียด แต่เขาเชื่อว่าความเครียดเนี่ยมันไม่สามารถกินข้าวได้4จานความเครียดมันไม่สามารถทำให้จานเคลื่อนที่ได้ความเครียดมันไม่สามารถเห็นคนมายืนข้างกายเขาได้ โจเซฟ ไปที่โบสถ์ ไปพบกับนักบวช ซึ่งเป็นนักบวช ที่มีความ เชี่ยวชาญและสูงอายุ ในการไล่ผีก็ว่าได้ใช้คำง่ายๆคือว่าเชี่ยวชาญไล่ผี ขณะโจเซฟเข้าไปหานักบวชนั้น โจเซฟเกิดอาการ ชักเกร็ง เกิดอาการพูดจาหยาบคาย ขณะนั้นเอง เมื่อเกิดอาการชักเกร็งหลายคนช่วยกันจับตัว เพราะคิดว่าเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอ เมื่อเปิดเปลือกตาของโจเซฟออก สิ่งที่เห็น กลับเป็นเหมือนโจเซฟมีแววตา อีกแววตาอยู่ในดวงตา ซึ่ง นักบวชผู้นั้นเมื่อเห็นดวงตาของโจเซฟ ถึงกับร้องลั่นว่านี่ปีศาจนี่คือปีศาจ no no ปีศาจปีศาจ เป่าเป้กับลินดาตกใจปล่อยมือ ปล่อยให้โจเซฟมีอาการชักเกร็งตรงนั้น เมื่อโจเซฟหายอาการชักเกร็ง ก็เรียกรถโรงพยาบาล แต่ตกดึกแล้วโจเซฟกลับร้องหิวร้องหิวให้เป่าเป้กับลินดาหาอาหารมาให้กินซึ่งมันผิดกฎระเบียบในสถานพักโรงพยาบาล โจเซฟ บอกเป่าเป้ว่าเป่าเป้เป่าเป้ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เคยมีคนบอกว่าที่เมืองไทยมีสิ่ง มีเวทมนต์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป่าเป้บอกว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะฉันมาเปลี่ยนเป็นคนศาสนาคริสต์แล้วฉันไม่เข้าใจหรอกว่ามันจะต้องทำยังไง แต่สิ่งที่ฉันเห็นเมื่อตอนที่เธอมีอาการชักเกร็งฉันก็มันไม่ปกติ หลังจากเป่าเป้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟัง ผมก็เข้าใจแล้วว่าสรุปที่พี่มาเมืองไทยเนี่ยพี่คือจะมาไล่ผีใช่ไหม เป่าเป้บอกว่าใช่ฉันต้องการให้เธอพาโจเซฟไปหา หมอผีหรืออะไรก็ได้ที่ไล่ผี บอกว่าผมก็เลยบอกเป่าเป้ว่าผมคงไม่พาโจเซฟไปหาหมอผีหรอก หมอผีมันไม่มีจริงหรอก เรื่องราวที่ผมฟังเนี่ย มันเป็นเขาเป็นภาวะจิตเวชหรือเปล่าผมขอถามเขาบอกมันไม่จิตฉันเห็นกับตาฉันเห็นกับแววตาเขาจริงๆ อ้าวแล้วไอ้คนที่มันเดินก็นั่นแหละไอ้คนที่เธอเห็นนั่นแหละมันตามอยู่ตลอดเวลา ผมก็นึกขึ้นได้ใช่มันจริงด้วยนี่หว่าเราก็เห็นคนตามเขาจริงๆ งั้นผมบอกนั้นก็ได้ตกลง ผมบอกว่าเอางี้ละกันผมจะพาไปหา ผมก็จะขอพูดด้วยคำเลี่ยงๆนะผมจะพาไปหา คนที่ผมคิดว่า มีความศักดิ์สิทธิ์แล้วกันนะผมจะใช้คำนี้นะ ไม่อยากพูดเรื่องศาสนา ผมบอกว่าให้เขาเตรียมของมา ถ้าเรียกง่ายๆคือผมต้องการให้เขาไปซื้อของสังฆทานมา อย่างน้อยการที่เราไปรบกวนผู้ตายเราก็ควรทำสังฆทานให้เขา ผมก็เลยถามว่าโจเซฟนี่เป็นคนคริสต์ใช่ไหม เป่าเป้บอกว่าโจเซฟไม่ได้เป็นคนมีศาสนา ไม่ต้องกังวล บอกโอเค ผมก็นัดโจเซฟ กับเป่าเป้ ไป วัดแห่งหนึ่ง วัดที่ไม่ได้มีหน้าที่ไล่ผีนะครับผมบอกก่อนผมไม่ได้พูดว่าวัดไล่ผีนะ แต่พาไปเพราะคิดว่าอาจจะพอช่วยได้ทางด้านจิตใจ ขณะที่ผมรออยู่ที่วัด เป่าเป้มาช้ากว่าผมวัดนี้อยู่แถว ฝั่งธน ขณะที่ เป่าเป้ นั่งรถน่าจะเป็น รถในแอปนะครับเรียกแอปเข้ามา พอมาถึงที่วัด โจเซฟก็มีอาการปกติไม่มีอะไร แต่ขณะที่โจเซฟเหยียบเข้ามาในพื้นที่วัด แล้วยังไม่ได้เข้าในเขตวัดเต็มที่นะก็คือใกล้ๆบริเวณลานจอดรถ โจเซฟมีอาการชักเกร็ง มีอาการ ผิดปกติพวกเราก็ช่วยจับ แต่ก็อย่างที่ทราบฝรั่งสูงประมาณ190ตัวใหญ่มากผมคนเดียว กับกระเป๋าเป้ผมกับเป๋าเป้ไม่สามารถจับได้ ขณะที่ผมจับมือโจเซฟกับเป๋าเป้เผอิญจังหวะนั้นมันหลุดมือ โจเซฟวิ่งไม่คิดเลย ออกไปทางถนนใหญ่ ผมก็วิ่งตาม ขณะที่วิ่งกันไปตามไปนั้นผมก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วย พอดีก็มีสายตรวจมาพอดีบอกมีอะไรบอกว่าพอดี เพื่อนคนต่างชาติเขาเหมือนมีภาวะทางจิตให้ตำรวจช่วยจับหน่อยให้ตำรวจช่วยจับหน่อย แต่เราก็ยังเห็นเขาอยู่เพราะเขาวิ่งไป ผมก็วิ่งตามเขาวิ่งตามเขาไปขณะที่วิ่งไปนั้นห่างประมาณสัก200 เมตรได้ มันวิ่งไม่หมดไม่หมดแรงขนาดผมนี่หอบหอบหอบแล้ว เขาวิ่งเข้าไปในสุสาน แห่งหนึ่ง ซึ่งผมตกใจมากอยู่ดีที่วิ่งเข้าไปสุสานแห่งนั้น ในย่านฝั่งธน แต่ค่อนข้างจะโชคดีที่ผมเจอตำรวจตำรวจก็วิ่งไปช่วยจับเขา ได้ทันก่อนที่มันจะเกิดอะไรขึ้นมากกว่านั้นคำว่าเกิดอะไรขึ้นมากกว่านั้นผมหมายความว่าณสุสานนั้นน่ะมันก็มีหลุมศพอะเนอะเราก็ไม่รู้ว่าถ้าเขาหลุดเข้าไปในตรงหลุมศพแล้วเขาจะทำอะไรเราก็ช่วยล็อกตัวเขา ซึ่งตำรวจสองคนนั้นเป็นค่อนข้างตัวสูงใหญ่แล้วยังเป็นชายหนุ่มอยู่ ก็ช่วยกันล็อกแขนล็อกขาผมก็ช่วยล็อกแขนล็อกขาเขา พี่ตำรวจคนนั้น แกเห็นโจเซฟสักยันต์ แกก็ตบบ้องหูโจเซฟสองทีบอกพี่ นี่มันไม่ใช่ยันไทยนะนี่มันยันฝรั่งเขาไม่ใช่ของขึ้น ตบสองทีเฮ้ยได้ผล เขาดูมีสติขึ้น แล้วเขาถามว่าจะเอาไปไหนเนี่ยบอกว่าเอาไปที่วัดเขาไม่เอาไปโรงพยาบาลเหรอ พี่ผมเขาบอกเขาเป็นอย่างนี้บ่อยๆผมก็พูดกับตำรวจไปเขาก็พาเข้ามาในเขตของวัดพอมาเขตของวัด แกก็นั่งลงมีอาการร้องตำรวจก็ตกใจณขณะนั้นเองก็มีเด็กๆของวัดเต็มเลย เด็กผู้ชายนะครับ มาช่วยกัน และอาจารย์ท่านก็เดินมา อาจารย์ก็เลยบอกว่าคนนี้ใช่ไหมที่โทรมาเล่าที่เล่าให้อาจารย์ฟังบอกใช่ครับ อาจารย์บอกว่า ถ้าจะให้เขาทำสังฆทานน่ะ บังคับเขาไม่ได้นะต้องให้เขาทำด้วยใจเขานะ เราคิดใจมันจะทำได้ยังไงวะมันจะวิ่งหนีตลอดจะวิ่งหนีตลอด บอกนั้นอาจารย์ไปรอแล้วกันครับเดี๋ยวผมจะพาเขาเข้าไป ผมก็ บอกเด็กๆเฮ้ยช่วยหน่อย เราก็ช่วยกันจับแขนจับขาดึงเขาเข้าไปดึงเข้าไปเขาก็ดิ้นรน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 อยู่ในบริเวณใกล้ๆเขตวัดครับดิ้นรนดิ้นรนดิ้นรน ผมไม่รู้ทำไงเฮ้ยลากมันเข้าโบสถ์ไปก่อน เข้ากำแพงโบสถ์ก่อน ก็ลากเข้าไปในกำแพงโบสถ์พอได้เข้ากำแพงโบสถ์คุณเชื่อผมไหม เขาเงียบสงบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย แล้วบอกผมว่ามันอยู่นะมันอยู่นั่นน่ะมันอยู่หน้าประตูมันอยู่หน้าประตู ผมบอกโจเซฟไม่ต้องกลัวโจเซฟไม่ต้องกลัว เราอยู่ในสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่ปลอดภัยแล้ว นายไม่ต้องกลัว นายไม่ต้องกลัว โจเซฟก็เดินจากประตูโบสถ์ด้านหน้า เพื่อจะไปประตูโบสถ์ด้านหลัง เมื่อจะเดินประตูเข้าไปประตูโบสถ์แต่ว่าเราไม่ทำสังฆทานในโบสถ์นะเราบอกก่อนเราจะไปทำที่ท่านอยู่ พอเราเดินไปถึงโบสถ์ ออกจากประตูโบสถ์ได้ก้าวเดียวโจเซฟก็มีอาการอีก เราก็ดึงโจเซฟกลับมาอีก บอกโจเซฟ โจเซฟต้อง ยื่นสังฆทานเนี่ย ด้วยมือโจเซฟเองนะเราไม่สามารถทำแทนได้ พี่เป่าเป้เป็นคนบอกนะ แต่จากโบสถ์เนี่ยไปถึงที่อาจารย์อยู่เนี่ย ไม่ถึง15 เมตรบอกนายต้องวิ่งวิ่งตรงนั้นวิ่งนั้นวิ่งเลยนะวิ่งเลยนะ ทุกคนเราก็ให้ลูกศิษย์ และเด็กๆอ่ะเอาเครื่องของสังฆทานอ่ะไปไว้ที่ กุฏิก่อน นับหนึ่ง หนึ่งปุ๊บโจเซฟแม่งวิ่งฟุดเลย บอกว่านแม่งไปก่อนแล้ว มันวิ่ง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  ไปถึงกุฏิได้โอ้โห ผีก็ผีเหอะโจเซฟนี่แม่งเร็วกว่าผีอีกวิ่งโคตรไว พอไปถึงกุฏิ เราได้เล่าเรื่องเหล่านี้แล้วให้อาจารย์ฟังหมดแล้วอาจารย์ก็รับทราบแล้ว แต่อาจารย์ก็พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นอะเนาะ ก็ต้องมีล่ามอาจารย์ก็บอกว่าให้โจเซฟ ยื่น สังฆทานให้ ยื่นสังฆทานคือทำให้สังฆทานเราก็ต้องบอกเขานะ ขณะที่โจเซฟยื่นสังฆทานนั้น ก็ไม่มีอะไรที่มันผิดปกติ อาจารย์บอกว่าเขาถามว่าเขาอยู่คุณนับถือศาสนาอะไรเขาบอกเขาไม่มีศาสนา อาจารย์บอกว่าถึงจะมีศาสนาก็ลองฝึกทำสมาธิดูมันฝึกได้ทุกศาสนาฝึกได้การทำสมาธิ วันนี้โจเซฟไม่ต้องกลับหรอกอาจารย์บอกถ้ากลับไปอ่ะเขาคงไม่ปล่อย เขายังไม่ได้ให้อภัย แต่โจเซฟแม่งไม่รู้ว่า ประเทศไทยอ่ะศาสนา ไม่สามารถกินอาหารได้ แม่งก็หิวหิวหิวพาผมหิวไปด้วย อาจารย์ก็ให้โจเซฟนั่งสมาธิ โจเซฟก็นั่งสมาธิ อาจารย์บอกผมว่า ให้เขาทำบุญเยอะๆทำจิตใจให้สบายผมก็เลยพูดคือผมคิดเองนะแต่ว่าก็บอกพี่สาวว่าพรุ่งนี้ ให้นำข้าวปลาอาหารแห้งมาทำบุญเพราะนี่คือสังฆทานคือของแห้งเราพรุ่งนี้เราเอาอาหารมาทำบุญตอนเช้า ขณะที่โจเซฟ นั่งสมาธิ ก็ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น ผมก็อยู่เป็นเพื่อนโจเซฟ กระทั่งถึงตอนเช้าพี่สาวผมก็นำอาหารข้าวหวานมาทำสังฆทาน โจเซฟบอกว่าเขาไม่ยอมเขาไม่ยอมคุณต้องออกมาคุณต้องออกมา เขาจะเอาร่างโจเซฟเขาจะเอาร่างโจเซฟ เขาไม่ยอมเขาไม่ยอม เมื่ออาหารคาวหวานที่พี่สาวผมซื้อมาที่เป่าเป้ซื้อมาเราก็ได้ทำบุญอาหารคาวหวานเหล่านั้น แล้วก็สอนโจเซฟกรวดน้ำ หลังจากแล้ววันนี้โจเซฟก็ได้หัดทำสมาธิอีก ขณะที่ทำสมาธิ โจเซฟ เหมือนมีอาการเหื่อแตกพลั่ก แต่อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะเราก็ไม่กลัวหรอกว่าเราจะมาทำร้ายเขาได้ โจเซฟบอกว่าขอโจเซฟลืมตาขึ้นจากสมาธิบอกว่าขอนอนโจเซฟง่วง ก็ให้โจเซฟนอน หลังจากตื่น โจเซฟก็บอกว่า โจรมาหาในฝัน กระเป๋าหาย2 ใบ <laughs> ไม่ใช่ โจรมาหาในฝัน โจรบอกว่า โจร ให้อภัยในสิ่งที่โจเซฟทำ แต่ โจรไม่สามารถให้คืนในสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วได้ โจร ขอลาเท่านี้ ขอจบเท่านี้ โจเซฟก็บอกว่า ฉันขอโทษโจเซฟเล่าให้ฟังแล้วว่าฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะเกิดขึ้น หลังจากนั้น อาจารย์ก็บอกว่าเล่าเรื่องนี้ให้อาจารย์ฟังอาจารย์บอกว่าเขาไปแล้วให้โจเซฟอะ กลับประเทศได้ไม่มีอะไรแล้ว มันมีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ ฟังคำนี้ดีๆนะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถแก้ไขได้ แม้แต่โจอาจจะให้อภัยโจเซฟแต่มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว โจเซฟบอกว่า หลังจากที่กลับไป ประเทศอเมริกาพี่สาวโทรกลับมาบอกว่าโจเซฟเสียแล้วหลังจากนั้นประมาณเมื่อปี 2022 โจเซฟเสียหลังจากที่มาเมืองไทยเมื่อปี 2020 ผมก็เลยถามพี่สาวว่าเขาเสียด้วยเรื่องอะไรถามเป่าเป้เป่าเป้บอกว่า โจเซฟ เป็น โรคตับ เขากินเหล้าเหรอบอกไม่ใช่เขาเสียด้วยโรคตับ ซึ่งคำนั้นทำให้ผมนึกถึงคำว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เพราะโจเซฟเป็นหมอที่รักษาอนามัยมากเหล้าไม่กินบุหรี่ไม่สูบ คือเหมือนการที่โจรอยู่ในร่างเดียวกับโจเซฟ เขาคงได้กินตับไตไส้พุงของโจเซฟไปบ้าง ในความเชื่อของทางถ้าเชื่อแบบทางผีนะ แต่ถ้าเราไม่เชื่อทางผีมันก็คือวิทยาศาสตร์ก็คือเขาอาจจะเป็นโรคตับโดยธรรมชาติแต่ผมเชื่อว่า อะไรก็ตามแต่ที่เป็นของของคนตายอ่ะเราไม่ควรยุ่ง สิ่งนี้ มันสอนอะไรได้ไหม ก็ต้องเอาไปคิดกันเอาเองนะครับถ้าหากชอบเรื่องเล่านี้ช่วยกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ